สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมพามาที่หน้าเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ที่เดิมนะครับเรามากันหลายครั้งแล้ว เรามาดูความคืบหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง และสะพานข้ามแยกบางกะปิกันนะครับ เนี่ยครับปัจจุบันนะครับมีความคืบหน้าไปเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าระหว่างเสาไฟฟ้า ไม่ใช่นะครับ เสาตอม่อของ รถไฟฟ้านะครับ ก็จะมีเสา คานอีกเสาหนึ่งนะครับ เพื่อรองรับสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับ เนี่ยครับตรงไปข้างหน้าก็เป็นสถานีบางกะปินะครับ ซึ่งอยู่หน้าแมคโครนะครับ ตรงนี้ก็คือแยกแอปปี้แลนด์นะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะมี ห้างเดอะมอลล์ ห้างแอปปี้แลนด์น้อมจิต นะครับ และก็มีห้างโลตัสด้วย ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่เลยนะครับ ซึ่งเมื่อแล้วเสร็จนะครับ สถานีนี้ก็จะรองรับ ประชาชนได้หลายพันคนเลยนะครับ ต่อวัน ซึ่งผู้คนก็มักจะมาเดินห้างเดอะมอลล์นะครับ หรือโลตัสบางกะปินะครับ เพื่อซื้อ กับข้าวเสื้อผ้านะครับ ซึ่งแอปปี้แลนด์ก็มีเสื้อผ้าขายเยอะแยะเหมือนกันนะครับ น้อมจิตก็มีนะครับ นี่คือหน้าเดอะมอลล์นะครับ ดูสิครับตรงกลางนะครับ ก็จะมีเสาอีกเสาหนึ่งนะครับ เพื่อรองรับ สะพานข้ามแยกบางกะปินะครับ ซึ่งทั้งสองโครงการก็จะก่อสร้างไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้นะครับ มีกำหนดที่จะเปิดใช้กลางปีนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเร่งดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับ เพื่อให้แล้วเสร็จตาม ที่มีการวางแผนจะเปิดใช้นะครับ ซึ่งแผนที่ก็วางไว้จะเปิดใช้สองช่วงนะครับ หรือเรียกว่าสองเฟสนะครับ เฟสแรกจากสำโรงจนถึง สถานีภาวนานะครับ และเฟสสุดท้ายก็คือจากสถานีภาวนาไปจนถึงสถานีลาดพร้าวนะครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ และอนาคตจากสถานีลาดพร้าวก็จะสร้างเพิ่มอีกสองสถานีนะครับ เพื่อไปเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ ที่รัชโยธินนะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้นะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้าแบบใหม่นะครับ แบบโมโนเรลนะครับ ซึ่งแบบโมโนเรลนี้ก็จะมีอยู่สองเส้นทางนะครับ ก็คือสายสีเหลืองและสายสีชมพูนะครับ ซึ่งก่อสร้างไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็จะเปิดใช้ภายในปีนี้แล้วครับ ทั้งสองเส้นทาง และอีกเส้นหนึ่งก็คือสายสีส้มนะครับ เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ และก็บนดิน ไปจนถึง สุรินทวงศ์นะครับ หรือมีนบุรีนั่นแหละครับ ซึ่งจุดนี้นะครับเป็น จุดที่ เข้าโครงการ เกือบหลังสุดนะครับเพราะว่าติดอยู่ที่สะพานข้ามแยกบางกะปินะครับ ซึ่งกทมและรฟมก็ตกลงกัน ได้ที่ว่า ช่วยกันก่อสร้างนะครับซึ่ง ทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็จะช่วยก่อสร้างตรงที่รถไฟฟ้า วิ่งผ่านนะครับเนี่ยแหละครับซึ่งจะสร้างเป็นแบบสองชั้นนะครับ ซึ่งจะใช้เสาเดียวกันกับ แนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับและก็จะมีเสารับน้ำหนักตรงกลางอีกเสาหนึ่งนะครับเพื่อรองรับสะพานข้ามแยกบางกะปิตัวใหม่นะครับ ที่จะไปเชื่อมกับตัวเดิมนะครับที่ตรง หน้าตลาดบางกะปินะครับซึ่งตัวนั้นก็จะมีการบูรณะ พื้นถนนนะครับเพราะว่าสะพานข้ามแยกบางกะปิก็ได้เปิด ให้ใช้ได้ นานแล้วนะครับซึ่ง อาจจะ ต้องมีการบูรณะเพิ่มเติมนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์ไปดูกันนะครับไปที่ สถานี บางกะปินะครับจากหน้าเดอะมอลล์นะครับ นี่นะครับ ดูสิครับตลอดแนวเส้นทางนะครับเขาก็จะมี barrier ป้องเพื่อป้องกันความปลอดภัยแก่ผู้ใช้เส้นทางนะครับ นี่คือสถานีบางกะปินะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าผมจะไปถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ ซึ่งกลางปีนี้แล้วนะครับจะเปิดใช้ อดใจรออีกไม่นานนะครับ น้องเจ้าควยนะครับ ไม่ใช่ครับน้องเก๊กฮวยสีเหลืองนะครับเจ้าควยมันสีดำน้องเก๊กฮวยนะครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับจาก แยกรัชดาจนถึงสำโรงนะครับหรือลาดพร้าวสำโรงนั่นเอง บ๊ายบายสวัสดีครับ